จะอธิบายอย่างหนึ่งว่าเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับคนที่ยังไม่เคยทราบข้อมูลตรงนี้มาก่อน การไปเอาวัดพระสิบสามพิมพ์แรกหรือว่า ได้ได้รับจากหลวงปู่เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมีการให้กันลักษณะเหมือนกับหลวงปู่ให้ฟรีหรืออะไรเงี้ยนะฮะแต่ทุกคนจะได้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราจะเลือกพิมพ์ได้นะครับ
ครับ
สมมติคุณพ่อผมเดินไปหาที่ตุ่มน้ำมันเนี่ย หรือว่าเพื่อนคุณพ่อไม่ว่าจะเป็นเอ่อขออนุญาตเอ่ยนามคุณเฮียฮุยหรือว่าอาจารย์พันธ์หรืออะไรก็ตามนะฮะ
อืมอืมครับ
เวลาไปถึงเนี่ย พระจะลอยขึ้นมาเอง โดยอัตโนมัติแต่ในยุคนั้นน่ะคนก็ไม่ได้คิดถึงพี่ตู่เข้าใจไหมคนก็ยังคาดไม่ถึงก็ยังคิดว่า
อ่า
สงสัยมันเป็นอากาศว่าพระข้างในคงมีฟอง
คือง่ายๆเลยเราไปเนี่ยเราไปยืนตรงอ่างน้ำมนต์เนี่ย
อ่า
อยู่ดีก็พระก็ลุกขึ้นมาอันนั้นเลยคือพระของคุณ
อ่า คุณต้องโดน <laughs> คุณต้องได้คุณต้องได้นะคือก็ต้องของใครของมันแหละอ่า
เออเหมือนบุญวาสนา
ใช่ของพ่อพ่อผมเนี่ยได้ก้างปลาแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยคือเกร็ดเล็กกันนะคืออย่างขาโต๊ะเนี่ย
อืม
ที่ผมได้ยินมาเลยนะ
ครับ
ขาโต๊ะเนี่ยทำไมถึงได้รับการนิยมเป็นอันดับหนึ่งของหลวงปู่โต๊ะไม่ใช่ว่าชื่อขาโต๊ะแล้วต้องเป็นอันดับหนึ่งนะฮะ
อืม ครับ
การที่จะได้พระสมเด็จขาโต๊ะวันนี้ที่ราคาหลักล้านเนี่ยหนึ่งองค์เนี่ยนะฮะ
อืม
หลวงปู่เนี่ยไม่ได้ว่าท่านท่านท่านใส่จีวรท่านต้องครองสังฆติด้วยนะการแจกท่านต้องยืนแจก
อืม
แต่ละองค์ด้วยตัวท่านเองนะครับ ลูกศิษย์ก็เลยสังเกตว่าทำไมพระพิมพ์เนี่ยหลวงปู่เวลาจะแจกทำไมถึงต้องตั้งใจขนาดนั้น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้เราก็ยังอยู่ที่ ร้านพี่กิมนะครับร้าน
ครับ
ร้านทอง
กิมเฮงครับเอกชัยสามสี่
อ่า สามสี่ตรงข้ามซอยสามสิบเจ็ด
ตรงข้ามตอนสามเจ็ดแต่เอกชัยสามสี่เนี่ยก็จะรู้กันหมดละแล้วก็หรือว่ามาทางเขาเรียกว่าอะไรนะสารทนคนจะรู้จักสารทน
อ่า ครับ อ่าเลยสารทนมานิดเดียว
เลยสารทนมานิดนึงครับ
อ่าคราวนี้ไหนๆก็มา หาพี่กิมแล้วนะ อ่าพี่กิมก็เป็นอีกหนึ่งท่านในวงการนะครับที่ ต้องเรียกได้ว่า ก็เป็นเหมือนครูอีกท่านหนึ่งนะสำหรับน้องๆนะ วันนี้เลยอยากจะมานั่งคุยกับพี่กิมเรื่องสิบสามพิมพ์ซะหน่อยเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นที่ร้อนแรงมากเพราะว่ากำลังจะร้อยปีทุกองค์แล้ว
อืมครับ ใช่ปีหน้าปีหน้าครบร้อยปีแล้วเพราะว่าเริ่มจัดสร้างเมื่อสองสี่หกแปดเนาะอ่าสองสี่หกแปด
ใช่ ใช่
ถือว่าเป็นพระเครื่องที่เขาเรียกว่าทรงคุณค่าเลย
เก่านะพระเก่าด้วยนะ
แล้วก็สำหรับหลวงปู่โต๊ะเราเนี่ยสิบสามพิมพ์แรกถ้านับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นขาโต๊ะหรือว่าก้างปลาเนี่ยต้องยอมรับเลยว่า อยู่ในจัดชุดของสมเด็จยอดนิยมของประเทศไทยแล้วนะครับอ่าก็มีมีมีพุทธจารย์โตมีหลวงปู่ภูแล้วก็มีหลวงปู่โต๊ะเราเนี่ยหนึ่งในห้านะผม
อ่า ครับ อ่า ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดรู้คือรู้สึกว่ามีการจัดจัดลำดับ
จัดอันดับ
อ่าว่าหลวงปู่เราเนี่ยอยู่ในชุดสมเด็จที่ได้รับความนิยมติดอันดับประเทศแล้วอ่า
ก็คือง่ายๆเลยถ้าพูดภาษา บ้านๆนักสะสมหรือภาษาเซียนก็หนึ่งในห้าเบญจภาคีสมเด็จเมืองไทย
ใช่ครับอ่าท่านเป็นท่านเป็นพระที่ทำพระสมเด็จเก่งมากอันนี้ผมขอนอกเรื่องไกลๆนิดนึงเพราะว่า
อ่า ครับ ครับผมครับผม
เคยผมเคยอ่านประวัติในหนังสือของคุณชินพรสุขสถิตเป็น
ครับ
ลูกศิษย์ของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับอ่าท่านมีการจดบันทึกไว้ว่าพระเครื่องหนึ่งรุ่นของอาจารย์ชินพรที่ได้ทำ
อ่า
เขาเรียกว่าทำให้กับหลวงปู่ทิมนะครับก็คือสมเด็จชินบัญชรนะครับ
ครับ อืม
แจกสำหรับคนที่มางาน หล่อพระกริ่งชินบัญชรนะครับ
ครับ
ท่านเนี่ยทำมวลสารเยอะมากเลยนะครับแล้วจะทำสมเด็จเพื่อแจกหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เนี่ยนะครับได้บอกกับอาจารย์ชินพรว่า
อืม
ให้ไปเอาผงวิเศษ จาก อริยสงฆ์นะครับกลางกรุง
อืม
เขาบอกว่าเกจิเนี่ยทำสมเด็จ เขาเรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งในแผ่นดินณเวลานั้นเลย
โหนะยุคนั้นเลย
ในยุคนั้นนั้นอาจารย์ชินพรก็ยังไม่ไม่ทราบว่าเป็นใครก็ไปปาลบกับหลายๆที่ไปหาเกจิท่านก็ไม่ใช่ไม่ใช่จนมาเจอ
ครับ
เหมือนกับหลวงปู่มาเข้าฝันนะครับผมเคยอ่านหนังสือว่าประวัติการจัดสร้างของเขานะครับ
อ่า
ให้ไปหาหลวงปู่โต๊ะ
อืม
พออาจารย์ชินพรสุขสถิตเนี่ยไปหาหลวงปู่โต๊ะที่ วัดประดู่ฉิมพีนะครับท่านไม่ท่านไม่มีมวลสารแล้วท่านบอกให้อาจารย์ชินพรสุขสถิตเนี่ย
ครับ
เอาแค่ดินสอพองธรรมดาเนี่ยนะฮะ มาแล้วท่านจะปลุกเสกให้อาจารย์ชินพรก็งงว่าดินสอพองจะได้ขนาดนั้นเลยเหรออ่าอันนี้คือนอกเรื่องไกลนิดนึงฮะอาจจะมีแนวแฟนตาซีนิดนึง
อ่า อ่า อ่าอ่า
แกก็เลยเดินออกไปแค่หน้าปากซอยไปซื้อดินสอพองที่เราไว้เล่นกันนะฮะสนุกสนุก
อ่า
มาให้หลวงปู่ทิม เอ้ยไม่ใช่มาให้หลวงปู่โต๊ะสองกิโลก็มามาถือถุงไว้หลวงปู่เนี่ยบริกรรมคาถาที่กุฏิท่านเนี่ยกุฏิสายหยุดเนี่ยจับแป๊บเดียวนะฮะแล้วก็เหมือนตบเบาๆที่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 ผง
ครับ ครับ
ดินสอพองเนี่ยกลายเป็นยันตีกับยันนะ
อืม
ตกใจเลยอาจารย์ธินพรก็ตกใจตรงนั้นเลยเพราะว่าแล้วมีคนเห็นหลายคนเพราะว่าในในในเอกสารการจดบันทึกเนี่ยผมผมมีอยู่นะผมจำไม่ผิดนะผม
อ่า
มีหนังสือเก่าๆหลวงปู่ทิมอยู่
โอ้โหคนลุก ขึ้นยันตีกับยันนะมาในถุงดินสอพองเนี่ย
ใช่ อ่า แล้วอาจารย์ธินพรก็เหมือนกับ คือมองหน้ากันเลิ่กลั่กกับลูกศิษย์เหมือนกับจะไปซื้อเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยแต่หลวงปู่บอกว่าไม่เป็นไรแค่นี้แหละก็คือเอาไปถ้าเกิดย้อนดูหรือ search ใน Google นะครับ พิมพ์คำว่าสมเด็จชินบัญชรหลวงปู่ทิมวัดหาไร่จะไปดูได้ว่าเจอพระลักษณะเหมือนกับปูนขาวธรรมดาเลยนั่นนะครับมีมวลสารก็คืออาจารย์
อ่า
ชินพรเนี่ยไปขอจากหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีของเรานี่แหละคือดินสอพองหลักๆเลย
อืม ดินสอพองเยอะหน่อยมนต์
แล้วก็มีผสมผงไพกุมารเรียกได้ว่า
ครับ
เสือพบสิงห์เลยรุ่นนี้เป็นของดีที่ใครยังไม่มีผมอยากให้สะสมเลยรุ่นนี้อีกหนึ่งรุ่นนะครับก็ย้อนกลับมาเมื่อกี้สิบสามพิมพ์แรก
อืม ครับ
ก็เป็นพระสมเด็จที่ในยุค ที่เรียกได้ว่าเกจิคณาจารย์ยุคสองพันห้าร้อยเนี่ยผมว่าหลวงปู่โต๊ะเรา อันดับต้นๆเลยอ่าอันนี้อันดับต้นๆเลยแล้วก็
ครับ โอ้โห ต้องบอกเลยเรื่องนี้นะ ถ้าคนจะรู้ประวัติเรื่องนี้ต้องเรียนหลวงปู่ทิมด้วย
ต้องเล่นหลวงปู่ทิมด้วยต้องรู้อ่าใช่ใช่มันจะมันจะเป็นเกี่ยวเนื่องกันอ่าท่านท่านเคยเจอกันในงานเอ่อปลุกเสก
ถึงจะรู้ประวัติอันนี้อ่า ครับอืม บุกเสก
ที่ชลบุรีวัดโพสัมพันธ์นะผมจำไม่ผิดอ่าเขาเรียก
ครับ เล่าหน่อยเล่าหน่อยพี่
งานงานวัดโพสัมพันธ์เนี่ยเขาเรียกว่างานเสือพบสิงห์
อ่า ครับ
เขาจะมีโปสเตอร์ในยุคนั้นเขียนเลยว่าเสือพบสิงห์ก็คือ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่กับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี คู่นี้ไปปลุกเสกที่วัดโพสัมพันธ์นะครับ
อืม
ในการปลุกเสกครั้งนั้นเนี่ยนะฮะ เกจิคณาจารย์ที่เราเชื่อถือได้แล้วก็ อธิบายให้ลูกศิษย์ฟังคือหลวงปู่เริ่มจุกกระเชอก็คือจังหวัดชลบุรีเหมือนกัน
อืม ครับ
ท่านท่านท่านนั่งสมาธิแล้วท่านถอนสมาธิออกมาเนี่ย
อืม
ลูกศิษย์ของท่านที่ตามไปด้วยบอกว่าเอ๊ะหลวงปู่เริ่มทำไมปลุกเสกแป๊บเดียวเองอะบอกไม่ต้องแล้ว เราเข้าไม่ได้เพราะว่าพลังของปู่ทิมกับปู่โต๊ะเนี่ยอัดกันเนี่ยเหมือนรถสิบล้อชนกัน
อืม
เรารถมอเตอร์ไซค์เข้าไปไม่ไหวอันนี้ข้อมูลก็มีจดบันทึกอยู่นะครับ
อืม
สำหรับวัดโพธิ์สัมพันธ์นะครับวัตถุมงคลของวัดโพธิ์สัมพันธ์ในยุคนั้นก็ได้รับความนิยมตั้งแต่การปลุกเสกเลยเรียกว่ายิ่งใหญ่มาก
โอ้ยถือว่าเป็นพระเครื่องที่ น่า
น่าสะสมนะครับยังไม่แพงยังไม่แพงใช่แล้วก็
น่าสะสมอีกรุ่นหนึ่งเลยนะ
จบพิธีเนี่ยหลวงปู่โต๊ะก็เดินมาหาปู่ทิมด้วยด้วยด้วยพรรษาที่น้อยกว่าหรืออะไรนะครับก็มีการนับถือกันก็มากราบหลวงปู่ทิมนะครับหลวงปู่โต๊ะอยากมาเห็นใกล้ๆว่า
อ่า ครับ
พระเนี่ย เขาเรียกว่าผมผมจำไดอะล็อกชัดเจนยังไม่ได้นะแต่ได้ยินว่าอยากมาเห็นหน้าชัดๆว่าพระที่มีกระแสจิตเก่งกล้าขนาดนี้ยังมีอยู่ในแผ่นดินใช่ไหมหลวงปู่ทิมก็บอกกับหลวงปู่โต๊ะว่า
อืม
พระเมืองกรุงก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเข้มขลังไม่แพ้เราก็เรียกได้ว่าเป็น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 การพบเจอกันครั้งแรกแล้วก็มีการปะทะพลังกันในชุดนั้นนะครับอ่า
อื ม ก็เป็นที่โด่งดังในประวัติที่ต้องมีได้ยินกันบ้างแหละเรื่องนี้อ่า
ต้องมีต้องมีผมว่า search ใน Google หรือว่าบางทีเนี่ยจะมีมีมีหลายหลายช่องเอาไปทำคลิปกันบ้างแล้วอ่าอันนี้นะครับ
ครับอืมอันเดี๋ยวคราวนี้ย้อนกลับมาสิบสามพิมพ์หน่อย คราวเนี้ย สิบสามพิมพ์เนี่ย ผมมองว่าเป็นพระเครื่องที่ หลวงปู่ตั้งใจทำนะเพราะว่า
ตั้งใจทำ
ทำคนเดียวทุกขั้นตอนเลยใช่ไหมนี่
ใช่ก็คืออย่างที่ผมเคยเรียนแจ้งหลายๆคลิปที่ใครมาถามหรือก็เคยคุยพี่ตู่ไปแล้วว่า
ครับ
ชุดสิบสามพิมพ์แรกเนี่ยต้องยอมรับความจริงเลยว่าเป็นพระที่หลวงปู่เนี่ย จัดทำ เองทุกขั้นตอนนะครับทุกขั้นตอนเราต้องเรียนแจ้งนี้เพราะว่าข้อหนึ่งคือผงนะครับผงวัดพับแตกหัก
อ่า
ท่านก็เขาเรียกว่าขนมาจากเรือเลยแล้วก็ขับกลับมาที่วัดเขาเรียกว่าพายกลับมาที่วัดเนาะแล้วก็เก็บสะสมเอาไว้แล้วผงวัดพับเก่าเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ววันนี้วัดพับก็เป็นแสนนะพิมพ์ตุ๊กตาเนี่ยแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ
อ่า อืม
ผงที่นำมากลับมาที่วัดเนี่ยหลวงปู่ไม่ได้เอามาแล้วมา ปั๊มเลยไม่ใช่
อืม
ท่านเอามาบดนะครับมีการบดให้ละเอียดแล้วก็มาเขียน ปั้นเป็นดินสอพองนะครับเขียนในกระดานชนวนตามเอกลักษณ์เลขยันต์ของท่านนะครับการทำวิธีผงอิทธิเจของท่านเขาเรียกว่าทุกขั้นตอนเขาเรียกว่าลบผงในกระดานนะฮะ
อ่า ครับ
บางท่านบอกว่าการที่หลวงปู่ทำผงเนี่ยมีลูกศิษย์แอบดูทางช่อง เขาเรียกเมื่อก่อนกุฏิมันจะกุฏิไม้เนี่ย
อ่า
ผงเนี่ยท่านไม่ได้ลักษณะเอามือปาดลบนะครับ ผงที่เขียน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 เสร็จเนี่ยท่านใช้มือเนี่ยทุบเบาๆเนี่ย
ทุบทุบหรือตบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่
อ่า อ่าเบาๆเนี่ยผงเนี่ยกัดทะลุกระดาน แล้วหล่นลงไปข้างล่าง
หล่นลงมากองเป็นมวลสารเลย
อ่า แล้วก็มาทำเป็นพระผงผมว่าสิบสามพิมพ์แรกเนี่ยเป็นพระที่น่าสะสม
ครับ
ผงเสร็จแล้วใช่ไหมฮะเรามาถึงขั้นตอนการกดพิมพ์
อ่า
กดพิมพ์เนี่ยถ้าสังเกตเนี่ย บางองค์ที่ดูง่ายๆในวงการจะเรียกว่าหลังตัวหนอนถ้าพี่ตู่เคยได้ยินใช่ไหมฮะหลังตัวหนอน
อ่า
เราก็เข้าใจในเด็กๆว่าหลังตัวหนอนคืออะไรผมขออนุญาตเอ่ยนามอาจารย์ผมอีกหนึ่งท่านนะครับคุณกิติพงศ์กิ่นแก้วคุณแหลมกิ่นแก้วนั่นเอง
ครับ อ่า
ผมก็ถามว่าพี่แหลมทำไมวงการเรียกกันตัวหนอนเขาก็บอกว่ามันมันเป็นลักษณะแบบนี้มันจะดูง่าย
อืม
แต่เราผมก็เคยคุยกับพี่แหลมจนมาถึงจุดหนึ่งว่ามันน่าจะเป็นลักษณะรอยนิ้วมือ
อืม
รอยนิ้วมือซะมากกว่ารอยตัวหนอน
อ่า
แต่มันน่าจะเป็นการหดย่นของเนื้อผงทำให้ลักษณะมันคล้ายกับตัวหนอน
อื
อ่าสังเกตได้จะมีอยู่ใน
ม
ขาโต๊ะจะชัดเจนหน่อยนะครับพวกก้างปลาเนี่ยจะมี พระทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยจะกดแล้วจะชัดเจนจะจะเหมือนกับลักษณะเหมือนตัวหนอนอันไหนที่มีตัวหนอนเนี่ย
ครับ อืม
วงการจะบอกว่าดูง่าย
ดูง่าย
ดูง่ายถ้าหลังเรียบๆก็ไม่ใช่เก๊นะฮะแต่เป็นการทำแบบเหมือนกับเริ่มมีความชำนาญแล้วแต่แรกๆหลวงปู่น่าจะเป็นคือคือผมผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าหลวงปู่โต๊ะเนี่ยเวลาเราไปถามลูกศิษย์รุ่นเก่าๆเนี่ยจะทราบดีแล้วท่านเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังกับการทำวัตถุมงคล
อืม ครับ
ของที่ท่านทำออกมาเนี่ยต้องต้องดีอ่ะถึงถึงมือลูกศิษย์นะฮะก็ต้องมีการกดผมว่าท่านคงย้ำอ่ะให้มันแน่นๆนะแล้วก็
อืม ครับ ผมผมก็ว่าน่าจะพิถีพิถันน่าดูแหละ
อ่าพอกดเสร็จเนี่ยตากตากเสร็จใช่ไหมครับ
อ่า
ท่านไม่ให้ใครนะครับทุกขั้นตอนของท่านเนี่ยสิบสามพิมพ์แรกเนี่ย ผมว่าถ้าเป็นช่วยเนนกับพระที่ช่วยกันกดจริงๆก็จะเป็นช่วงโพหกโพแปดละ
อ่า
แต่พระชุดแรกๆจะเป็นขาโต๊ะก้างปลาอะไรพวกนี้ท่านหมด
พิมพ์พิมพ์หลักๆอ่ะ
ท่านแม่ตาประสิทธิ์ประสาทสงเคราะห์ให้กับลูกศิษย์หมดก็คือทำเสร็จมีมีการผึ่งผึ่งเอาไว้ไม่ว่านะครับขั้นตอนการปลุกเสกเนี่ยผมว่าเป็นหนึ่งในเกจิที่ปลุกเสกได้ค่อนข้างพิสดารปาฏิหาริย์นะครับก็คือการ
ครับ อืม
ไว้ในบาตรตุ่มน้ำมนต์
ซึ่งแบบ จริงๆต้องละลายนะ
ต้องละลายคือคือ
จริงๆต้องละลายพูดเลยพระผงโดนน้ำแช่น้ำ
ผมจะอธิบายไงดีผมอธิบายว่าเขาเรียกว่าเรื่องราวเหนือธรรมชาติปาฏิหาริย์เนี่ยมันเกิดตั้งแต่ยุคการปลุกเสกแล้ว
อ่า ครับ
ถ้าคนเข้าใจแต่ตอนนั้นคนไม่เข้าใจลูกศิษย์ลูกหาก็รู้แต่ว่าวัตถุมงคลเนี่ยโอเคแต่ถ้าเราย้อนกลับไปจริงๆเรายุคนั้นน่ะถ้าเรามานั่งคิดไตร่ตรองอย่างที่พี่ตู่พูดเนี่ย
อืม
มันต้องละลายตั้งแต่แรกแล้ว
ใช่
พระผงมันต้องละลายอ่ะ
แช่น้ำอย่างน้อยๆต้องมีเนื้อต้องฟูพระต้องลั่นบ้างอะไรบ้างครับ
ใช่ อ่าใช่ใช่ใช่คือพระท่านแกร่งมาก
เออ
คือแบบแช่แล้วก็แช่เสร็จแล้วปลุกเสกเนี่ยไม่ได้แบบว่าปลุกเสกวันสองวันนะครับคือท่านไว้ในตุ่มน้ำมนต์เนี่ยปลุกเสกจนฉ่ำเลยอ่ะ
ผมว่าที่ ที่ทำอะไรพระเครื่องของหลวงปู่ไม่ได้ผมว่าเป็นเพราะเอาเอาตามความคิดผมนะ
ครับ
เพราะหลวงปู่ปลุกเสกนี่แหละ
ด้วยพลังอะด้วยอำนาจจิตของท่านนี่แหละด้วยอำนาจจิตของท่านนี่แหละแต่แต่มันนี้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอีกนิดนึงนะฮะก็คือสิบสามพิมพ์แรกเนี่ยทางทางคุณพ่อผมเนี่ยมีก้างปลาอยู่ในยุคนั้นนะครับก็คือ
จริง จริงอันนี้จริงผมเชื่อเลย ครับ
แล้วเพื่อนเขาก็จะได้ขาโต๊ะมาตอนนั้นเนี่ยออกจากวัดเนี่ยก็ไม่ได้มีการแยกว่าพิมพ์ไหนจะนิยมกับไม่นิยมแต่
อ่า
จะอธิบายอย่างนึงว่าเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับคนที่ยังไม่เคยทราบข้อมูลตรงนี้มาก่อน การไปเอาวัดพระสิบสามพิมพ์แรกหรือว่า ได้ได้รับจากหลวงปู่เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมีการให้กันลักษณะเหมือนกับหลวงปู่ให้ฟรีหรืออะไรเงี้ยนะฮะแต่ทุกคนจะได้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราจะเลือกพิมพ์ได้นะครับสมมติคุณพ่อผมเดินไปหาที่ตุ่มน้ำมันเนี่ยหรือว่าเพื่อนคุณพ่อไม่ว่าจะเป็นเอ่อขออนุญาตเอ่ยนามคุณเฮียฮุยหรือว่าอาจารย์พันธ์หรืออะไรก็ตามนะฮะ
ครับ อืมอืมครับ
เวลาไปถึงเนี่ย พระจะลอยขึ้นมาเอง โดยอัตโนมัติแต่ในยุคนั้นน่ะคนก็ไม่ได้คิดถึงพี่ตู่เข้าใจไหมคนก็ยังคาดไม่ถึงก็ยังคิดว่า
อ่า
สงสัยมันเป็นอากาศว่าพระข้างในคงมีฟอง
คือง่ายๆเลยเราไปเนี่ยเราไปยืนตรงอ่างน้ำมนต์เนี่ย
อ่า
อยู่ดีก็พระก็ลุกขึ้นมาอันนั้นเลยคือพระของคุณ
อ่า คุณต้องโดน <laughs> คุณรู้ได้คุณรู้ได้นะคือคือไม่มีสิทธิ์เรียกแล้วใครจะไปเรียกเนี่ยหลวงปู่คือผมผมผมข้อมูลเนี่ยผมผมไม่ไม่รู้จะตรงกันหรือเปล่านะฮะแต่ผมถามหลายคนเนี่ยหลวงปู่แค่กับแอมเนี่ย
อ่า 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 อืม
<coughs> เอาเป็นว่าไม่มีใครกล้า
อืม
เงียบหมดคือหลวงปู่เนี่ยค่อนข้างจะเป็นเป็นพระที่
ครับ เนียบไหมเรียกว่าเนียบเนียบ
เรียกได้ เนียบ แล้วก็เข้มขลังอะเอาเป็นว่าลูกศิษย์ลูกหากลัวหมดไม่มีไม่มีไม่มีใครกล้าไปล้อเล่นกับท่านแน่คือเรียกได้ว่าถ้าจะเสียงดังเนี่ยภายในวัดเนี่ยก็โดนดุแล้วแน่นอนอ่าเรียกได้ว่าไปหาท่านเนี่ย
อ่า อ่า อืม
ค่อนข้างจะ ต้องต้องสงบเสงี่ยมมาหน่อยส่วนพระที่จะลอยขึ้นมาเนี่ย
อ่า
ก็ต้องของใครของมันแหละอ่า
เออเหมือนบุญวาสนา
ใช่ของพ่อพ่อผมเนี่ยได้ก้างปลาแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยคือเกร็ดเล็กกันนะคืออย่างขาโต๊ะเนี่ย
อืม
ที่ผมได้ยินมาเลยนะ
ครับ
ขาโต๊ะเนี่ยทำไมถึงได้รับการนิยมเป็นอันดับหนึ่งของหลวงปู่โต๊ะไม่ใช่ว่าชื่อขาโต๊ะแล้วต้องเป็นอันดับหนึ่งนะฮะ
อืม ครับ
การที่จะได้พระสมเด็จขาโต๊ะวันนี้ที่ราคาหลักล้านเนี่ยหนึ่งองค์เนี่ยนะฮะ
อืม
หลวงปู่เนี่ยไม่ได้ว่าท่านท่านท่านใส่จีวรท่านต้องครองสังฆติด้วยนะการแจกท่านต้องยืนแจก
อืม
แต่ละองค์ด้วยตัวท่านเองนะครับ ลูกศิษย์ก็เลยสังเกตว่าทำไมพระพิมพ์เนี่ยหลวงปู่เวลาจะแจกทำไมถึงต้องตั้งใจขนาดนั้น ก็เลยเป็นอันว่าพระชุดนี้ก็เป็นพระชุดที่
อืมก็เหมือนกับว่าเหมือนกับว่าแค่จะแจก
เรียกว่าเป็นหัวของหลวงปู่เลย
แค่จะแจกขาโตเนี่ยหลวงปู่จัดเต็มเลยสังฆติพระคือต้องอ่า
อ่าต้องยืนแล้วคือท่านต้องยืนแล้วก็แจก
ครับ
ไม่เหมือนพระรุ่นอื่นที่ป้าผมไปที่ว่าใช่ไม่ใช่ว่าแบบเพื่อนป้าที่ไปชุดนั้นนะที่เขาได้กันอย่างไม่ว่าจะเป็นเอ่อพระคงซุ้มประตูเนี่ยมันลอยขึ้นมาเนี่ยหยิบอันนี้อันนี้ใครจะหยิบก็เก็บกลับบ้านได้เลยแล้วแต่แต่รู้สึกว่าขาโต๊ะเนี่ยจะเป็นพิมพ์เดียวที่ในการมอบให้กับหรือส่งเคราะห์กับลูกศิษย์คนไหนเนี่ย
คือท่านจะจริงจังมาก อ่า อ่าครับ ครับ
ต้องท่านตั้งใจมากอ่าเขาเรียกว่าดังแต่ยุคนั้นแล้ว
อื ม อืม
อ่านิยมแต่ยุคนั้น
ก็เลยเลยเป็นที่มาให้แบบว่า รุ่นเก่าๆเขาเลยมองว่าพิมพ์เนี่ยคืออันดับหนึ่งตั้งแต่ยุคนั้นเลย
พิมพ์นั้นคืออันดับหนึ่งตั้งแต่ยุคนั้นเลยใช่ครับ
อืม โอ้โห นี่บอกแล้วต้องมา ต้องมาคุยกับคนที่ข้อมูลเยอะๆแบบนี้ครับถึงจะถึงจะรู้ว่าสิบสามพิมพ์เนี่ยน่าเก็บสะสมยังไงนะ
คือทุกขั้นตอนเนี่ยท่าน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 จัดการหมดแล้วพระบางองค์เนี่ยที่ยิ่งคราบเยอะๆเนี่ย
ครับ
มันเป็นการปลุกเสกเรียกได้ว่าข้ามปีเลยนะไม่ใช่ว่าปลุกเสกแบบปลดหนี้สามไตรมาสไม่ใช่นะผมว่าเกินสามไตรมาสอีกมันมันข้ามไปเรื่อยๆเลยอ่ะปลุกเสกจนกว่าจะมีใครที่จะได้รับ
ครับ
คือเหมือนพระองค์ไหนที่มันเหมาะสมกับใครอ่ะคนถึงจะได้รับจริงๆ
อืมครับโหแต่ต้องบอกเลยนะว่า สิบสามพิมพ์นี่ ผมว่าเป็นพระที่พระร้อยปีอ่ะที่ที่ที่เป็น
พระร้อยปี
เรียกไงหนึ่งในห้าเกจิยอดนิยมมันผมว่าเป็นพระที่น่าสะสมและตอนนี้ยังเก็บสะสมได้
ของประเทศไทย ใช่เพราะว่า
ราคายังเก็บสะสมได้
คือสำหรับผมเองนะฮะอ่ะผมเข้าใจแหละด้วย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 เอ่อ
ครับ
การเวลาด้วยลักษณะการสะสมของนักสะสมรุ่นใหม่หรือว่าคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาเนี่ยอาจจะยังไม่ชินตากับสิบสามพิมพ์แรก
ครับ อืม ครับ ครับ
แต่ผมว่าสิบสามพิมพ์แรกเนี่ยเป็นพระที่ศึกษาไม่ยาก
ใช่คือน้องๆที่เข้ามาเล่นใหม่ส่วนใหญ่ที่ที่ที่เข้ามาคุยกับผมนะ ก็จะมองว่าสิบสามพิมพ์มายากแต่จริงๆถ้าเข้ามาศึกษาจริงๆไม่ยากนะ
ไม่ยาก ไม่ยากก็ก็ก็เบื้องต้นเลยก็อย่างอย่างอย่างพี่ตู่เนี่ยเขาจะประจำการอยู่ที่พันทิพย์งามวงศ์วานอยู่แล้วก็สอบถามข้อมูลได้ไปดูพระองค์จริงได้เพราะว่าพี่ตู่เนี่ยเอาเอาจากใจผมนะฮะ
ครับ อ่า ครับ
เริ่มเล่นใหม่เนี่ยไม่ว่าจะเจนไหนก็ตามเนี่ยที่ผ่านมือพี่ตู่แล้วอันนี้ผมไม่ได้อะไรนะฮะอันนี้พูดกันจริงๆเด็กรุ่นใหม่ที่เข้ามาไม่ห้าหกปีที่ผ่านมาเนี่ยจะสัมผัสกับพี่ตู่จะรู้ว่าพี่ตู่เนี่ยเป็นคนน่ารักอยู่แล้วเจอตัวสอบถามได้แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คืออาจารย์ใหญ่ของเราก็คือพี่แหลมกิ่งแก้วถามเลยแกจะเดินหล่อๆอยู่ในห้างนี่แหละอยู่ตรงไหนเราถามได้เลย
ใช่ อันนั้น อันนั้นบอสใหญ่ของพวกเรา
อันนั้นบอสใหญ่อันนั้นบอสใหญ่
อันนั้นใหญ่กว่าบอสพอป่ะ
ใหญ่ในวงการเราเลย
<laughs> อ่า
อันนั้นคือตัวจริงสอบถามได้เพราะว่า
ใช่
พี่แหลมกิ่งแก้วไม่ค่อยปิดบังนะ
ครับ
ผมเนี่ยเริ่มเข้าห้างจริงๆเลยนะซื้อขายจริงๆในปีสี่เก้า ก็มีพี่แหลมเนี่ยชักจูงเข้ามาธรรมดาผมก็จะซื้อขาย รอบนอกแล้วก็เหมือนกับตามเว็บไซต์เป็นหลักตอนนั้น
ไม่ พี่แหลมเขาจะเป็นคนแบบ ภายนอกจะดูสุขุม
ใช่
เด็กเลยไม่ค่อยกล้าเข้าหาแต่จริงๆแล้วนะ
อ่า น่ารัก
ลองเข้าไปคุยน่ารักน่ารักคือพวกผมมีวันนี้ก็ก็ก็
คือ
ก็เพราะเราเข้าหาเขานี่แหละอ่า
ใช่ใช่ ใช่ใช่พี่แหลมเนี่ยเป็นเป็นหนึ่งในคนที่ที่ผมเนี่ย จะพูดในเกือบทุกคลิปแล้วก็ทุกช่องที่ไปออกเพราะว่าหนึ่งหนึ่งในนั้นคือ
ครับ อืม
แกแกเป็นคนน่ารัก
ครับ
แล้วก็คุยง่ายสิบสามปีแรกเนี่ยผมก็จะเหมือนนักเล่นปัจจุบันนี่แหละเมื่อก่อนเนี่ยผมผมกลัว
อ่า ครับ
ว่าอาจารย์ไม่เอาดีกว่ายอมแกบอกเฮ้ยเล่นหลวงปู่โต๊ะไม่ได้ดิต้องได้ทุกรุ่น
ใช่ใช่รุ่นเราโดนโดนโดนด่านะ
อ่าโดนโดนเขาเรียกโดนโฮมรูมเลย
เอ้ย เป็นสายตรง
มันเป็นสิบสามแล้วนะ
เลือกไม่เล่นนี่ได้ไงอ้าวโดนเราโดนตลอด
อ่า สิบสามพิมพ์แรกเนี่ยเป็นพระที่ที่น่าสะสม
อ่า
ไม่ไม่ไม่ได้ยากอย่างที่คิดแล้วก็อย่างที่พี่ตู่เรียนแจ้งเมื่อกี้
ครับ
หาวัตถุหามวลสารหลักการกดพิมพ์การปลุกเสกท่านทุกขั้นตอนแล้วถ้าเกิดเป็นอย่างขาโต๊ะเนี่ยเห็นไหมฮะท่านแจกด้วยตัวท่านเองด้วยไม่มีวางที่ตู้วัตถุมงคลด้วยคือเรียกได้ว่าทุกขั้นตอนในการถึงมือลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย
อืม
เรียกได้ว่าทุกขั้นตอนคือผ่านมือหลวงปู่หมดอ่า
อืม ถ้าผมมั่นใจนะว่าลองเปิดใจศึกษาดูดูข้ามน้ำมนต์เนี่ยเอาง่ายๆเลยนะได้ส่องสักสิบองค์นะผมว่าต้องมีเป็นกันบ้างแหละ
ใช่แล้วก็สำหรับผมเองนะฮะ
อ่า
เอ่อชุดสิบสามพิมพ์แรกอยากจะเรียนแจ้งนี้ว่าเป็นพระเลือกเจ้าของจริงวันนี้คุณอาจจะกำเงินสักสองแสนเข้าไปในห้างเนี่ยคุณอาจจะไม่เจอสิบสามพิมพ์แรกที่คุณถูกชะตาเลยก็ได้นะครับ
จริงจริง
เพราะว่าการถูกชะตาของแต่ละคนมันแตกต่างกัน
ใช่
พี่ตู่ชอบค่าน้ำมนต์เยอะๆจัดๆก็อีกโซนหนึ่ง
อ่า บางคนชอบสะอาดสะอาด <laughs> อ่า
ผม สะอาดสะอาดขาวๆแต่พิมพ์ทรงชัดเจนเส้นซุ้มลายยัน
ครับ
ก็อีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นพระเลือกเจ้าของแล้ววันนี้สมมติว่าอ่ะอย่าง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 พี่ๆทางบ้านหรือว่าท่านผู้ใหญ่ทางบ้านที่รับชมอยู่ณเวลานี้คนดูช่องพี่ตู่เยอะอยู่แล้ว
ใช่
อยากได้ขาโต๊ะสักองค์หนึ่งเป็นมิ่งขวัญแก่บ้านเป็นสิริมงคลแก่บ้านเนี่ย
อืม
ผมว่ากำตังไปร้านบางทีเนี่ย ในห้างก็ไม่มี
ไม่มีนะ
ไม่มี
ชั่วโมงนี้ไม่มีแล้ว
ไปอยู่อย่างพี่ตู่เนี่ยก็ต้องตามจากลูกศิษย์เก่าตามจากลูกค้าเก่าบ้าง
อืม
พี่ปล่อยไหมบางคนห่วงอ่ะ คือพอพอพอเราเข้าเส้นนะฮะสำสำหรับผมจะใช้ศัพท์คำว่าเข้าเส้นคือเวลาศึกษาพระไประดับหนึ่งก็โอเคแหละแต่พอเข้าเส้นแล้วเนี่ย การหมุนเวียนสื่อสารแรกจะค่อนข้างยากเพราะว่าทุกคนเวลาได้ไปแล้วเนี่ยห่วง
หวงเหมือนลูกค้าผมเจ้าหนึ่งครับ สะสมไปห้าองค์เฉพาะขาโต๊ะนะ
อืม
โอ้ยตอนนั้นสะสมไปตั้งแต่ยังไม่ถึงล้านเลยจน
ครับ
ผมไปขอแบ่งบอกพี่ผมให้ล้านห้าล้านหกได้ไหมนู่น เขาบอกตู่จะร้อยปีแล้วพี่ยังไม่เคย
ใช่ คือเพราะเพราะว่าอย่างผมผมผมจะอธิบายไงดีผ้าขาโต๊ะเนี่ยเวลามันมันแช่น้ำมนต์เนี่ยมันสวย
<laughs> สวยสวยมีเสน่ห์มาก
บางองค์ไม่แช่ก็สวยแต่อย่างปิดตาเนี่ยเรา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 เล่นเนี่ยเรารู้เราเป็นเซียนพระเราเข้าใจ
ครับ
บางองค์สวยแล้วเนี่ยอยู่ดีๆวันดีคืนดีเจอช้างเผือกขึ้นมา
อืม
สวยกว่ามีนะพี่
มี
เหมือนบางทีเนี่ยผมเห็นศิวลีผมเนี่ยเมื่อก่อนสี่เหลี่ยมผมจะเก็บหัวไว้องค์หนึ่งสวยมาก เราก็เราก็กำของเราดีๆแล้วก็เราก็ใฝ่ฝันว่าของเราสวยสุดสวยสุดวันดีดีโผล่มาโอ้โหสวยมากสวยกระชากใจเลย
อ่า เพราะเราอยู่ในโต๊ะกรรมการเราจะเจอบ่อยที่แบบว่า
ใช่
คือบางทีไปเจอ องค์เดิมลายลายแชมป์
ครับ
อยู่ดีๆหน้าใหม่ผมมาปั้ง
อ่า
โอ้โห
พลิกประวัติศาสตร์เลยจากแชมป์กลายเป็นที่สองทันทีก็มีนะไม่ใช่ไม่มี
ใช่ครับ ใช่ครับมีนะเออ
แต่สิบสามพิมพ์แรกเนี่ยผมอย่างที่บอกไว้เมื่อสักครู่นี้คือมัน มันมีเสน่ห์ของแต่ละคนแล้วบางบางคนเนี่ยพอได้ไปแล้วเนี่ยบูชาไปแล้วเนี่ย เกิดความหวงแล้ว เพราะคิดว่าปล่อยไปแล้วหรือแบ่งให้คุณตู่ไปแล้วปล่อยให้คุณกินไปแล้วจะหาได้อีกไหมวะ
ครับ อืม
กลัวจะหาไม่ได้ก็มีเคสนี้ก็มีเยอะนะเพราะว่าวันนี้สมมุติว่าปิดตาสวยๆนะครับเรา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 ไม่ได้หมายถึงว่าด้อยค่าวัตถุมงคลไม่ใช่นะฮะหมายถึงมูลค่าณเวลานี้ที่เราเล่นกันสมมติว่าปลดหนี้เนื้อเกสรเนี่ยสวยๆแชมป์ๆเนี่ย
ครับ
สักเจ็ดแสนเนี่ย
อืม
สิบสามพิมพ์แรกสวยๆบางทีเนี่ยบางพิมพ์ไม่ใช่ขาโตนะครับสองแสนเอง ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของของปลดหนี้เลยด้วยซ้ำ
ถูกถูก
อ่าแต่บางทีเนี่ยปลดหนี้เนื้อเกสรเนี่ยบางทีก็ ถ้าเรากำเงินไปเจ็ดแปดแสนก็อาจจะซื้อได้แต่สิบสามพิมพ์แรกถ้าถูกชะตาเนี่ยมันหายาก
อืม
อ่า
โอ้ย เอางี้ดีกว่า พี่ก็อยู่วงการเฉพาะปู่โต๊ะมันก็โอ้โหจะยี่สิบปีแล้วมั้งผมถามหน่อย
ครับ
พี่เจอคนที่เก็บครบสิบสามพิมพ์กี่คน
โอ้น้อยนะ เท่าที่ผมเห็นเห็นเนี่ย
<laughs> เออ
มีไม่เกินสามคน
เออผมก็เจอแค่สอง
ถ้าเราเกิดถ้าเกิดเห็นด้วยตาเนี่ยเมื่อช่วงปี
ครับ
ห้าสี่ห้าห้าเนี่ยเคยเข้าไปหาท่านทีหนึ่งแล้วก็ท่านแม่ตานะครับคือขออนุญาตเอ่ยนามหลังท่านท่านเสียไปแล้วก็คือเฮียเฮียติวนะครับ
อืม ครับ ครับ ครับ
ท่านครบ
อันนั้นครบอยู่แล้วครับ
ท่านนี้ครบท่านนี้ครบนะครับแล้วก็ตอนนั้นเคยเคยเข้าไปหาท่านทีหนึ่งแล้วท่านก็เอามาให้ดูอะไรเงี้ยนั่นแหละครบอยู่คนหนึ่งแล้วก็ในวงการก็ที่เห็นเห็นเนี่ยจะมีอีกประมาณอีกสองคนแต่อันนี้อาจจะไม่ได้เห็นด้วยตาแต่อันนั้นจะเห็นด้วยตาเนื้อก็จะเป็นเฮียติว
อืม ครับ อันนี้อ่ะ ที่เห็นด้วยตาเนี้ยก็ผมก็จะมีเฮียติว
ครับ
กับพี่วัดคนเดินทางเพราะผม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 ไปส่องมาแล้วไง
อ่าพี่วัดผมยังไม่เคยพบ อ๋อพี่วัดนี่ก็
เขายังอัดรูปมาไว้ให้ผมที่ร้านอยู่เลย
อ๋อพี่วัดนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักสะสมที่ผมได้ยินชื่อมานานมากนะครับคุณวัดนักเดินทางเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นมือต้นของประเทศเลยชั่วโมงนี้จะว่าไปแล้วก็เก็บผ้าสวยๆเยอะเก็บผ้าสวยๆเยอะ
ครับ อ่า ใช่ เชื่อป่ะเขาเก็บสิบสามพิมพ์ตั้งแต่คนยังไม่อยากเก็บอ่ะ คนยังแบบโหดูยากยังไม่อยากเก็บดูยากเขาเก็บครบเลยอ่ะ
อืม แสดงว่า
สิบสามพิมพ์
ส่วนส่วนหนึ่งสำหรับผมนะฮะคนที่เข้าใจและเข้าถึงเนี่ยเขาจะได้ได้เปรียบก่อนคือเขาได้ได้สะสมก่อนที่คน่จะนิยม
ใช แล้วพอเขาเอาไปส่องนะเขาก็พูดได้ว่า มันมาก
ใช่ใช่ใช่
ส่องแล้วมันมากอืมโอ้วันนี้ก็ต้องบอกว่าได้ สาระความรู้มากมายเลยนะเกี่ยวกับสิบสามพิมพ์แรกนะครับยังไงก็ลองไปศึกษากันดูนะจริงๆมันมันไม่ได้ดูยากอย่างที่คิดนะครับลองเปิดใจศึกษากันดู
ใช่ครับ ไม่ยากไม่ยาก
อ่าแล้วตอนนี้ผมบอกเลยราคายังเบาเพราะจะมีแค่พิมพ์บนๆที่แพงแล้วเพราะฉะนั้นพิมพ์ล่างๆตามไปแน่นอนนะ
ยังเบา ใช่แล้วก็บางบางบางพิมพ์ที่มันพิมพ์ไม่ไม่ไม่ใช่พิมพ์หลักมากแล้วก็ไม่ได้สวยแชมป์ขนาดนั้นเนี่ย
อ่า อ่า ครับ
หมื่นปลายแสนต้นยังมีนะ
เอ้ยยังมียังมีพี่ยังมี
ยังมีผมยังเห็นอยู่บางบางพิมพ์อย่างโพแปดโพหกเนี่ยผมยังเห็นว่าบางองค์เนี่ยนะฮะบางองค์ยังอยู่ในไม่ข้ามแสนยังมีเลยนะยังไม่ข้ามแสนยังมี
ใช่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  โอ้โหอย่างเงี้ยจริงๆถ้ามีกำลังแนะนำนะเป็นเป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งพระเครื่องอีกชุดหนึ่งที่แนะนำเลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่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 
อ่ะ โอ้ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่กิมมากๆครับที่เสียเสียสละเวลานะมาให้ความรู้กับ FC ผมนะ
ครับยินดีเลยครับพี่ ยินดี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 เลยครับพี่ตู่มา
เอ่อขอบพระคุณมากครับพี่
ครับสวัสดีครับ
นะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe พบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ